เชิญก้มลงกราบสิแล้วฉันจะยกโทษให้คำพูดของหลานชายเพียงประโยคเดียวคือช่วงเวลาที่ศักดิ์ศรีอันน้อยนิดที่ฉันสั่งสมมาตลอดชีวิต เจ็ดสิบสอง ปีถูกทำลายลงจนหมดสิ้นฉันชื่อสุรีวงศ์สวัสดิ์อายุ เจ็ดสิบสอง ปีเป็นเวลา สอง ปีแล้วที่วีระสามีสุดที่รักของฉันจากไปด้วยโรคหัวใจในบ้านหลังนี้ที่ซึ่งฉันเคยฝันว่าจะได้ใช้ชีวิตวัยเกษียณอันเงียบสงบร่วมกับเขาหลังจากที่เขาทำงานเป็นพนักงานธนาคารมาตลอด สามสิบ ปีตอนนี้ฉันกลับต้องใช้ชีวิต ในแต่ละวันที่ผ่านไปอย่างเงียบเหงาเพียงลำพังด้วยเงินบำนาญและมรดกเล็กน้อยที่สามีทิ้งไว้ให้ทำให้ ฉันไม่ได้ลำบากเรื่องความเป็นอยู่แต่ฉันก็ไม่รู้เลยว่าจะเติมเต็มช่องว่างในใจที่มันโบอยู่ได้อย่างไรกิจวัตรประจำวันของฉันคือการไปห้องสมุดชุมชนสัปดาห์ละครั้งที่นั่นฉันเป็นอาสาสมัครเล่านิทานให้เด็กๆฟัง สวัสดีค่ะคุณครูสุรีเมื่อได้รับการต้อนรับด้วยรอยยิ้มอันสดใสไร้เดียงสาของเด็กๆหัวใจของฉันก็อบอุ่นขึ้นมาอย่างเป็นธรรมชาติช่วงเวลาที่ได้สบตากับดวงตาเป็นประกายของเด็กๆเหล่านี้เป็นเพียงช่วงเวลาเดียวที่ทำให้ฉันลืมความเหงาไปได้มันเป็นช่วงเวลาอันล้ำค่าของฉันจริงๆหลังจากเล่านิทานเสร็จฉันมักจะมุ่งหน้าไปยังร้านกาแฟเจ้าประจำแถวสถานีรถไฟฟ้าที่นั่นสมศรีเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของฉัน ตั้งแต่สมัยทำงานธนาคารจะรออยู่เสมอ คุณสุรีเหนื่อยหน่อยนะคะดูเหมือนจะยังเป็นที่รักของเด็กๆไม่เปลี่ยนเลยนะสวัสดีจ้าสมศรีเธอก็เหมือนกันขอบคุณนะที่มาเป็นเพื่อนฉันตลอดเราสองคนนั่งละเลียดรสชาติกาแฟอย่างช้าๆพร้อมกับพูดคุยเรื่องสัพเพเหระว่าแต่ เกรียงไกรเขาแวะมาหาบ้างหรือเปล่าคำพูดของสมศรีทำให้สีหน้าของฉันหมองลงเล็กน้อยเกรียงไกรลูกชายคนเดียวของฉันหลังจากแต่งงานก็ย้ายไปอยู่เมืองที่ไกลออกไปหน่อยกับมินตราภรรยาของเขาและสันลูกชายวัยม.ปลายเราจึงไม่ค่อยได้เจอกัน อืม ก็ ลูกเขาก็คงงานยุ่งน่าจะฉันพูดพลางฝืนยิ้มสมศรีเหมือนจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างเธอ จึงยื่นมือมาจับมือฉันเบาๆอย่าฝืนตัวเองนะถ้ามีอะไรต้องบอกฉันนะสัญญานะคำพูดอันอบอุ่นนั้น ทำให้ฉันทำได้เพียงพยักหน้าเงียบๆหลายวันหลังจากการสนทนากับสมศรีในวันนั้นเองเกรียงไกรก็โทรศัพท์มาหาซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก แม่ครับอยู่คนเดียวคงจะเหงาน่าดูถ้าไม่รังเกียจ ย้ายมาอยู่กับพวกเราไหมครับฉันแทบไม่เชื่อหูตัวเองเกรียงไกรเล่าว่าเขามีแผนจะสร้างบ้านใหม่และบอกต่อว่าถ้าฉันไปอยู่ด้วยกันทุกคนก็จะสบายใจทั้งสองฝ่ายทั้งความดีใจและความลังเลใจเล็กน้อยฉันนำความรู้สึกที่ซับซ้อนนี้ไปปรึกษากับสมศรี แม้ก็ดีแล้วนี่จะแต่ว่ามันกระทันหันไปหน่อยฉันกลัวว่าจะไปสร้างความลำบากให้ครอบครัวเขาน่าสิหน้า ไม่เป็นไรหรอกหน้าก็เป็นครอบครัวเดียวกันนี่นะฉันพึมพำกับตัวเองราวกับจะปลอบใจตนเองหากได้อยู่กับครอบครัวความเหงา และความกังวลที่ฉันรู้สึกมาตลอดตั้งแต่สามีจากไปก็อาจจะหายไปเสียที่ฉันตัดสินใจตอบรับข้อเสนอของเกรียงไกรโดยการขายบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำหลังนี้และนำเงินที่ได้ไปช่วยเหลือครอบครัวของลูกชายโดยไม่รู้เลยว่านั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวยาวนานที่จะทำลายศักดิ์ศรีของฉันลงจนย่อยยับ บ้านเก่าของฉันโชคดีที่มีคนมาซื้อต่อในราคาที่น่าพอใจยังไม่คาดคิดถึงแปดล้านบาท และเมื่อฤดูกาลหมุนเวียนผ่านไปหนึ่งรอบบ้านใหม่ของเกรียงไกรก็สร้างเสร็จและชีวิตใหม่ของฉันก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในที่สุดวันย้ายบ้านก็มาถึงเมื่อฉันเปิดประตูบ้านใหม่เข้าไปกลิ่นไม้ที่ยังคงความใหม่ อยู่ก็ลอยมาแต่จมูกเบาๆคุณแม่เดินทางมาเหนื่อยๆนะคะห้องพักของคุณแม่เตรียมไว้ทางนี้ค่ะแต่ว่าเป็นห้องเล็กๆนะคะมินตราลูกสะใภ้พาฉันไปยังห้องที่อยู่สุดทางเดินชั้นหนึ่งเป็นห้องทึบๆที่หันหน้าไปทางทิศเหนือเมื่อเปิดประตูเข้าไปที่นั่นคือห้องสไตล์ญี่ปุ่นขนาดประมาณสี่เสือครึ่งมีหน้าต่างบานเล็กๆแม้จะเป็นตอนกลางวันแต่ถ้าไม่เปิดไฟก็คงจะอ่านหนังสือไม่ได้นี่คือห้องของฉันเลยค่ะ จริงๆเป็นห้องสำรองไว้รับแขกนะคะแต่ถ้าเป็นคุณแม่ก็น่าจะใช้ได้สบายๆไม่ต้องเกรงใจนะคะฉัน ทำได้เพียงฝืนยิ้มตอบรับคำพูดของมินตราอย่างคลุมเครือ คืนนั้นที่โต๊ะอาหารที่ยังเต็มไปด้วยกล่องลังที่ยังไม่ได้จัดเราได้พูดคุยกันถึงเรื่องการใช้ชีวิตต่อจากนี้อย่างเป็นรูปธรรมคนที่กุมอำนาจในการสนทนาทั้งหมดคือมินตราก่อนอื่นเลยนะคะสำหรับเงินดาวบ้านหลังนี้พวกเราได้รับเงินจากคุณแม่มาห้าล้านบาทต้องขอบคุณจริงๆข้างฉันพยักหน้าเงียบๆแล้วก็ ค่าผ่อนบ้านรายเดือนเดือนละ สี่หมื่น บาทรบกวนคุณแม่ช่วยครึ่งหนึ่งคือ สองหมื่น บาทนะคะแล้วก็ค่าเทอมกับค่าเรียนพิเศษของน้องซันค่าพอดีเป็นโรงเรียนเอกชนค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอยากจะรบกวนคุณแม่เดือนละ สามหมื่น บาทได้ไหมค่าตัวเลขเดือนละ สามหมื่น บาททำให้ฉันแทบหยุดหายใจสุดท้ายคือค่าใช้จ่ายในบ้านของพวกเราเข้ารวมของคุณแม่ด้วยถ้าช่วยเดือนละ สองหมื่น บาทก็จะดีมากเลยค่าค่าผ่อนบ้าน สองหมื่น บาทค่าเทอมลูก สามหมื่น บาทและค่าครองชีพอีก สองหมื่น บาทรวมทั้งหมดเป็นเงินเดือนละ เจ็ดหมื่น บาทฉันต้องจ่ายให้บ้านละ ตั้งนี้เดือนละ เจ็ดหมื่น บาทตัวเลขนั้นสูงกว่าเงินบำนาญเดือนละ หกหมื่น บาทของฉันมากในใจฉันตกใจจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่ แต่ฉันก็พยายามบังคับตัวเองให้ยอมรับโดยคิดว่าทั้งหมดก็เพื่อหลานชายเมื่อเห็นฉันนิ่งเงียบไปเกรียงไกรก็รีบพูดแทรกขึ้นมาอย่างร้อนรนขอบคุณครับแม่ช่วยได้มากจริงๆครับแต่เสียงของเขานั้นช่างแผ่วเบาและอ่อนแรงราวกับกำลังชำเลืองมองสีหน้าของมินตราที่นั่งอยู่ข้างๆเกรียงไกรไม่ได้ปริปากพูดเรื่องการเงินในบ้านอีกเลยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลายวันต่อมาขณะที่ฉันกำลังจัดของในห้องนั่งเล่นฉันก็ได้ยินเสียงมินตราคุยโทรศัพท์กับใครบางคนคู่สนทนาดูเหมือนจะเป็นโสภิตาน้องสาวของเธอที่ใช้ชีวิตอย่างหรูหราอยู่ในใจกลางเมืองหาลำบากหรือไม่หรอกยโสพูดอะไรอย่างนั้นการที่คุณแม่อยู่ด้วยน่าทั้งช่วยเรื่องงานบ้านแล้วก็สบายใจเรื่องเงินทองด้วยนะจะบอกให้ พี่สาวเธอนะ ในที่สุดก็ได้เข้าร่วมกลุ่มผู้ชนะกับเขาสักทีนะ โฮโฮแต่ตรงกันข้ามกับเสียงหัวเราะที่แหลมสูงนั้นหลังจากวางสายสีหน้าของมินตรากลับแข็งทื่อราวกับสวมหน้ากากฉันรู้สึกเหมือนได้เห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็นเข้าเสียแล้ว เย็นวันหนึ่งหลังจากทานอาหารเย็นเสร็จขณะที่กำลังพักผ่อนอยู่ในห้องนั่งเล่นซันที่กำลังนอนเล่นมือถืออยู่บนโซฟาก็หันมาพูดกับฉันนี่ย่าค่าเทอมผมนะย่าเป็นคนจ่ายให้ใช่ไหมใช่จ้ะเพื่อให้ซันได้เป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือย่าจะคอยสนับสนุนนะจ๊ะเมื่อฉันตอบไปอย่างนั้นซันก็ยิ้มเยาะแล้วพูดต่อว่าแหมย่านี่รวยจังเลยนะคำพูดนั้นแม้จะพูดในเชิงล้อเล่นแต่มันกลับทิ่มแทงใจฉันเหมือนหนามเล็กๆบ้านใหม่ที่ฉันควรจะสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นของครอบครัวแต่บรรยากาศกลับเย็นชาอย่างบอกไม่ถูกฉันถูกห้อมล้อมไปด้วย ความรู้สึกไม่สบายใจอย่างประหลาด เดือนแรกที่ย้ายมาอยู่ด้วยกันยังคงผ่านไปอย่างสงบสุขฉัน ทำอาหารสุดฝีมือให้ครอบครัวทุกวันและรู้สึกมีความสุขกับโต๊ะอาหารที่คลึกครื้นกับข้าวฝีมือแม่นี่อร่อยที่สุดในโลกเลยกับข้าวย่าอร่อยสุดๆเลยครับฉันดีใจที่เกรียงไกรกับซันมีความสุขและพยายามเชื่อว่าการตัดสินใจของฉันนั้นไม่ผิด ใช่ในตอนแรกฉันคิดว่าตัวเองมีความสุขจริงๆแต่แล้วเงาเล็กๆก็เริ่มทาบทับลงบนชีวิตประจำวันของฉันอย่างรวดเร็ว ความผิดปกติแรกเริ่มขึ้นที่ช่วงเวลารับประทานอาหารเย็นวันหนึ่งขณะที่ฉันกำลังเตรียมโต๊ะอาหารเหมือนเช่นเคยจู่ๆมินตราก็พูดขึ้นมาคุณแม่คะขอโทษนะคะพอดีวันนี้คุณเกรียงไกรต้องทำโอทีด่วนคงจะกลับดึกหน่อยข้าอย่างนั้นหรือจะงั้นเดี๋ยวแม่เก็บส่วนของเกรียงไกรไว้เดี๋ยวค่อยอุ่นให้เขากินนะเมื่อฉันตอบไปอย่างนั้นมินตราก็พูดต่ออย่างอึกอักแล้วก็ วันนี้ซันเขาบอกว่าจะกินข้าวในห้องพร้อมกับเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนๆนะคะเอ๊ะเพราะฉะนั้น คุณแม่คะขอโทษจริงๆนะคะแต่ช่วยทานคนเดียวก่อนได้ไหมคะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาโอกาสที่ทุกคนในครอบครัวจะได้ทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากันก็ค่อยๆลดน้อยลงและลดลงอย่างต่อเนื่องแม่ครับเดี๋ยวผมค่อยกินนะแม่ทานก่อนเลยครับคำพูดแบบนี้กลายเป็นเรื่องปกติและวันที่ฉัน ต้องนั่งทานอาหารเย็นคนเดียวที่โต๊ะอาหารกว้างๆก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆท่าทีของซันก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเขานอนเหยียดยาวบนโซฟาในห้องนั่งเล่นสายตาจับจ้องอยู่ที่หน้าจอมือถือแล้ว ก็สั่งฉันน้ำเมื่อฉันแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินซันก็สบทอย่างหงุดหงิด เฮ้ยบอกให้เอาน้ำมาให้หน่อยไม่ได้ยินเหรอฉันไม่ได้พูดอะไรได้แต่ฝืนยิ้มแล้วเดินไปรินน้ำเย็นในครัวมาส่งให้แววตาที่เย็นชาของซันในตอนนั้นมองฉันราวกับเป็นคนรับใช้ที่อยู่ตรงนั้นเป็นเรื่องธรรมดา และสิ่งที่ทำให้หัวใจของฉันเย็นเยียบจนถึงขีดสุดคือคำพูดของมินตราวันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังเตรียมตัวจะออกไปทำธุระที่ธนาคารคุณแม่จะออกไปไหนเหรอครับว่าจะไปปรับสมุดบัญชีหน่อย จ้าทันใดนั้นมินตราก็ทำท่าตกใจอย่างโอเวอร์ตายจริงของสำคัญแบบนั้นให้คุณแม่ถือไปคนเดียวมันอันตรายนะคะแล้วเธอก็ยิ้มพร้อมกับพูดต่อว่าถ้าไม่รังเกียจต่อจากนี้ไปให้ฉันเป็นคนดูแลทั้งสมุดบัญชีและตราประทับของคุณแม่เองนะคะแบบนั้นปลอดภัยกว่าเยอะเลยข้างฉันปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่นขอบใจเจ้ามินตราแต่เรื่องของตัวเองแม่จัดการเองได้ไม่เป็นไรหรอกในชั่วพริบตานั้นรอยยิ้มก็หายไปจากใบหน้าของมินตรานับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาความโดดเดี่ยวของฉันในบ้านหลังนี้ก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น บ่ายวันหนึ่งสมศรีโทรศัพท์มาหาแต่มินตรารับสายแล้วพูดว่าขอโทษนะคะตอนนี้คุณแม่เหนื่อยกำลังพักผ่อนอยู่ค่ะทั้งๆที่ฉันยืนอยู่ข้างๆแต่มินตรากลับไม่แม้แต่จะชายตามองฉันและวางสายไปฝ่ายเดียว หนูเป็นห่วงสุขภาพของคุณแม่นะคะถ้าคุยโทรศัพท์กับเพื่อนนานๆเดี๋ยวจะเหนื่อยเอาตอนนั้นเองที่ฉันตระหนักได้อย่างชัดเจนว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยอย่างที่ฉันเคยคิดมันคือกับดักที่ถูกวางไว้อย่างแยบยลเพื่อบีบคั้นฉันอย่างช้าๆนับตั้งแต่ที่ฉันปฏิเสธเรื่องการให้จัดการสมุดบัญชีและถูกตัดขาด จากการติดต่อกับสมศรีท่าทีของมินตราก็เย็นชาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและการเปลี่ยนแปลงนั้นก็เริ่มสั่นคลอนชีวิตของฉันตั้งแต่รากฐาน อย่างแรกคืองานบ้านทั้งหมดตกมาอยู่ที่ฉันฉันต้องตื่นนอนตอนตีห้าทุกเช้า เตรียมอาหารสามมื้อและข้าวกล่องทำความสะอาดซักผ้าทำงานไม่หยุดหย่อน จนถึงห้าทุ่มเมื่อฉันแสดงท่าทีเหนื่อยล้าเกรงไกรก็จะพูดอย่างไม่ใส่ใจว่าแม่ยังแข็งแรงดีจังเลยนะ ส่วนมินตราก็จะพูดอย่างไม่รู้สึกผิดว่าเป็นแม่บ้านก็ลำบากเหมือนกันนะคะแล้วก็ออกไปข้างนอกคำเรียกร้องจากสันก็ยิ่งตรงไปตรงมามากขึ้นนี่ย่าอยากเติมเกมของเงิน สามพัน หน่อย เมื่อฉันปฏิเสธสันก็พูดอย่างเหยียดหยามน่ารำคาญจริงขี้เหนียวชะมัดน่าจะตายตายไปซัก คำพูดหยาบคายนั้นทิ่มแทงใจฉันอย่างลึกซึ้งซ้ำร้ายมินตรายังมาของเงินเพิ่มอีกเดือนและ สองหมื่นห้าพัน บาท ทำให้จำนวนเงินที่ฉัน ต้องจ่ายให้บ้านหลังนี้เพิ่มเป็นเดือนละ เก้าหมื่นห้าพัน บาทการออกไปข้างนอกก็ถูกจำกัดโดยสิ้นเชิงฉันรู้สึกเหมือนเป็นนกที่ถูกขังอยู่ในบ้านหลังนี้ บ่ายวันหนึ่งเสียงกริ่งหน้าประตูดังขึ้นที่นั่นคือสมศรีเพื่อนรักของฉันยืนอยู่โทรหากี่ครั้งก็ไม่ติดเลยเป็นห่วง นายแจ้มินตราพูดว่าคุณแม่ไม่ค่อยสบายนะคะแล้วพยายามจะปิดประตูอย่างแข็งขันในตอนนั้นเองสายตาของฉันที่โผล่หน้าออกมาจากด้านในประตูก็สบเข้ากับสายตาของสมศรีเพียงชั่วครู่สมศรีไม่พลาดที่จะเห็นใบหน้าที่ซูบตอบและดวงตาที่ไร้ชีวิตชีวาของฉันเธอพยักหน้าให้ฉันเล็กน้อยด้วยแววตาที่แน่วแน่ราวกับมั่นใจในอะไรบางอย่าง ในห้องที่มืดสลัวฉันนั่งถามตัวเองเงียบๆคนเดียวฉันมาอยู่ที่นี่เพื่ออะไรกันนะแต่ไม่มีใครให้คำตอบกับคำถามนั้นได้ในคืนหนึ่งที่ฉันกำลังสูญเสียคุณค่าในตัวเองไปจนเกือบหมดสิ้นฟันเฟืองแห่งโชคชะตาก็เริ่มหมุนไปในทางที่เลวร้ายอย่างถึงที่สุด วันนั้นซันพาเพื่อนมาที่บ้านประมาณห้าคนและส่งเสียงดังด้วยเสียงเพลงและเสียงหัวเราะจนเลยเวลาตีสองฉันรวบรวมความกล้าไปเคาะประตูห้องของซัน ซันจนี่ก็ดึกมากแล้วช่วยลดเสียงลงหน่อยได้ไหมทันใดนั้นเสียงเพลงก็หยุดลงซันหันมามองฉันช้าๆหา น่ารำคาญจริงเสียงเพี้ยที่แห้งผากดังขึ้นพร้อมกับความเจ็บปวดแสบร้อนที่แก้มซ้ายของฉันซันตบหน้าฉันเพื่อนๆรอบข้างหัวเราะเยาะอย่างสนุกสนานใหญ่แก่สมองเสื่อมอย่ามาสั่งสอนฉันนะเว้ย ตลอดเจ็ดสิบสองปีที่ผ่านมาฉันไม่เคยได้รับความอัปยศอดสู่เช่นนี้มาก่อน เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อฉันไปที่ห้องนั่งเล่นทุกคนในครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าคนที่ทำลายความเงียบคือซันนี่ย่าเรื่องเมื่อคืนน่าคิดยังไงบ้างผมโคตรโมโหเลยนะก้มลงกราบขอโทษซันก้มกราบ ฉันแทบไม่เชื่อหูตัวเองทันใดนั้นเกรียงไกรก็พูดว่าแม่ก็ผิดเหมือนกันนะ และมินตราก็ตอกย้ำว่า แค่ขอโทษอย่างจริงใจเรื่องก็จบแล้วไม่ใช่เหรอคะไม่มีใครอยู่ข้างฉันเลยท่ามกลางสายตาของทุกคนในครอบครัวซันยืนค้ำหัวแล้วประกาศสิทธิ์กับฉันเร็วๆเข้าสิก้มลงกราบแล้วฉันจะยกโทษให้ฉันตัวสั่นด้วยความอัปยศสูค่อยๆคุกเข่าลงบนพื้นเย็นๆของห้องนั่งเล่น เสียงชัตเตอร์ที่ไร้ซึ่งชีวิตชีวาดังขึ้นแชทเฮรูปสวยดีนี่ว่าเอาไปลงโซเชียลคงจะฮาดีนักบนหน้าจอมือถือของซันปรากฏภาพของฉันที่กำลังก้มกราบอยู่ในตอนนั้นเองมินตราก็พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาจริงสิคะคุณแม่ขอสมุดบัญชีกับตราประทับมาให้หนูเก็บไว้หน่อยค่ะเผื่อมีอะไรฉุกเฉินขึ้นมาจะลำบากนะคะหนูจะจัดการให้เรียบร้อยเองค่ะฉันยื่นสมุดบัญชีและตราประทับ ให้ด้วยมือที่สั่นเทามินตรารับไปอย่างพึงพอใจเท่านี้ก็สบายใจแล้วค่ะคุณแม่ก็จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องไม่เป็นเรื่องอีก คืนนั้นฉันร้องไห้ฟูมฟายอยู่หน้าแท่นบูชาของสามีพี่วีระคะฉันกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ความภูมิใจของฉันหายไปไหนหมดแล้วเมื่อน้ำตาแห้งเหือดโทรศัพท์มือถือก็สั่นเบาๆเป็นข้อความจากสมศรี คุณสุรีเป็นอะไรหรือเปล่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้ฉันช่วยนะทันทีที่ได้อ่านข้อความสั้นๆนั้นบางอย่างในใจของฉันก็ระเบิดออกมาใช่ ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวเปลวไฟแห่งความโกรธแค้นลุกโชนขึ้นในใจฉันพอแล้ว ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วในช่วงขณะนั้นเองดวงตาแห่งการตื่นรู้ของฉันก็ได้เบิกโพลงขึ้นอย่างทรงพลังและเพื่อการต่อสู้ที่ยาวนานซึ่งกำลังจะเริ่มต้นขึ้นฉันได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ เช้าวันรุ่งขึ้นฉันกลายเป็นนักแสดงที่สมบูรณ์แบบหญิงชราผู้น่าสงสารที่หวาดกลัวและใจสลายโดยสิ้นเชิงนั่นคือบทบาทที่ฉัน ต้องแสดงเมื่อเห็นหน้าสันฉันจะแกล้งทำเป็นสะดุ้งตกใจเมื่อได้ยินเสียงของมินตราฉันจะก้มหน้าและตอบด้วยเสียงแผ่วเบาพวกเขาดูพึงพอใจกับท่าทีของฉันแต่ภายใต้หน้ากากแห่งความนอบน้อมนั้นฉันกำลังเตรียมการโต้กลับอย่างเงียบๆฉันเริ่มจากการรวบรวมหลักฐานในกลางดึกที่ทุกคนในครอบครัวหลับสนิทฉันย่องเข้าไปในห้องนอนของมินตราและเกรียงไกรอย่างเงียบกริบที่ชั้นบนสุดของตู้เสื้อผ้าที่เรียงรายไปด้วยกระเป๋าแบรนด์เนมฉันเอื้อมมือที่สั่นเทาไปหยิบกระเป๋าใบหนึ่งและนำสมุดบัญชีกับตราประทับที่มีชื่อของฉันอยู่ข้างในออกมาไม่เพียงเท่านั้นขณะที่ทำงานบ้านฉันจะซ่อนเครื่องบันทึกเสียงขนาดเล็กไว้ในกระเป๋าผ้ากันเปื้อนเสมอคำพูดหยาบคายของซันที่ว่าเมื่อไหร่ จะให้เงินอีกวะ หรือเสียงพึมพำของมินตราที่ว่าเงินบำนาญของคุณแม่เดือนนี้ยังไม่ เข้าเรือค่าทั้งหมดนี้จะเป็นอาวุธสำคัญสำหรับการต่อสู้ที่กำลังจะมาถึง และสิ่งต่อไปที่จำเป็นคือผู้ร่วมมือที่ไว้ใจได้ฉันส่งข้อความไปหาสมศรีว่ารู้สึกไม่สบายอยากให้ช่วยพาไปโรงพยาบาลหน่อยและมุ่งหน้าไปยังสำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่งในรถของเธอที่นี่คือสำนักงานของทนายธนาซึ่งเป็นรุ่นน้องของสามีฉันฉันแสดงหลักฐานทั้งหมด ให้ทนายธนาดูและอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเมื่อฉันเล่าจบเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เงียบขรึมแต่ทรงพลังว่าคุณสุรีครับคุณอดทนมาได้ดีมากครับนี่คือการทารุณกรรมผู้สูงอายุอย่างชัดเจนเราต้องสู้ครับคำพูดนั้น ทำให้ใจของฉันแน่วแน่ขึ้นและทนายธนาก็ถามฉัก อันเพียงคำถามเดียว คุณสุรีครับอะไรคือสิ่งที่ลูกชายและครอบครัวของคุณกลัวที่จะสูญเสียมากที่สุดครับฉันตอบโดยไม่ลังเลหน้าตาในสังคมข้าโดยเฉพาะมินตราลูกสะใภ้เธอแคร์สายตาคนอื่นมากกว่าสิ่งใดพอดีกับช่วงนั้นที่เกรียงไกรกำลังจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าแผนกมินตราดีใจราวกับเป็นเรื่องของตัวเองและกำลังตื่นเต้นกับการจัดงานเลี้ยงฉลองตำแหน่งครั้งใหญ่ที่บ้านฉันสัมผัสได้ทันทีว่างานเลี้ยงนั้นคือเวทีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการแก้แค้น ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาฉันเร่งเตรียมการให้เร็วขึ้นด้วยความช่วยเหลือของสมศรีฉัน ทำสัญญาเช่าแมนชั่นสำหรับผู้สูงอายุที่ปลอดภัยและเปิดบัญชีธนาคารใหม่ตามคำแนะนำของทนายธนาแล้วย้ายทรัพย์สินทั้งหมดไปยังบัญชีใหม่นั้น และเพื่อให้มินตราและคนอื่นๆตายใจอย่างสิ้นเชิงฉันจึงช่วยเตรียมงานเลี้ยงอย่างขยันขันแข็งกว่าใครขอบคุณนะคะคุณแม่ช่วยได้มากเลยค่ะมินตราดูจะวางใจฉันอย่างเต็มที่เมื่อเห็นฉันทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยดีใจไปก่อนเธอความรุ่งโรจน์ของพวกเธอจะจบลงที่งานเลี้ยงนี้แหละฉันรอคอยชะ วงเวลานั้นอย่างเงียบๆภายใต้รอยยิ้มที่นอบน้อม และแล้ววันแห่งโชคชะตาก็มาถึงวันจัดงานเลี้ยงฉลองตำแหน่งของเกรียงไกรบ้านของเราเต็มไปด้วยแขกเหรื่อเกือบสามสิบคนทั้งเจ้านายและเพื่อนร่วมงานของเกรียงไกรรวมถึงโสภิตาน้องสาวของมินตราและสามีของเธอห้องนั่งเล่นถูกประดับประดาอย่างหรูหราอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะที่สนุกสนานมินตราทำตัวราวกับเป็นเจ้าภาพเสียเองกำลังคุยโว้อวดกับโสภิตาโสภิตาตกใจละสิพี่เกรียงไกรได้เป็นหัวหน้าแผนกแล้วณต่อไปนี้ชีวิตของพวกพี่ก็คงจะไล่ตามพวกเธอทันแล้วละมั้งฉันเฝ้ามองภาพนั้นอย่างเงียบๆจากมุมหนึ่งของห้องครัวในชัก ดูผ้ากันเปื้อนมอซอเป็นเพียงคนที่คอยเสิร์ฟอาหารและเก็บแก้วที่ว่างเปล่าไม่มีใครสนใจฉันเลย ไม่นานนักงานเลี้ยงก็ดำเนินมาถึงจุดไคลแม็กซ์เกรียงไกรเริ่มกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าแขกเหรื่อวันนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาร่วมงานเลี้ยงอันยิ่งใหญ่นี้เพื่อผมความสำเร็จทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะการสนับสนุนของมินตราภรรยาของผมซันลูกชายและคุณแม่ของผมครับในขณะที่เกรียงไกรกล่าวคำขอบคุณที่เสแสร้งนั้นเองเสียงกริ่งหน้าประตูก็ดังขึ้นอย่างไม่เข้ากับบรรยากาศมินตราเปิดประตูด้วยสีหน้างุนงงที่นั่นมีคนสามคนยืนอยู่ทนายธนาในชุดสุทภูมิฐานข้างๆเขามีชายแปลกหน้าในชุดสูทเช่นกัน และสมศรีเพื่อนรักของฉันสมศรีหันมาหาฉันแล้วพยักหน้าให้อย่างหนักแน่น ทนายธนาเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นที่เงียบกริบอย่างสงบแล้วกล่าวด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรทุกท่านครับขออภัยที่มารบกวนในงานเลี้ยงฉลองนะครับผมชื่อธนาเป็นทนายความและตัวแทนของคุณสุรีวงศ์สวัสดิ์ครับฉันเห็นสีหน้าของเกรียงไกรและมินตราซีดเผือดลงทันทีคุณเกรียงไกรและคุณมินตราครับวันนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแม้จะเป็นของเล็กน้อยแต่คุณสุรีฝากของขวัญแสดงความยินดีมาให้ครับทนายธนากล่าวพร้อมกับยื่นซองเอกสารหนาๆให้เกรียงไกรมันคือจดหมายลงทะเบียนตอบรับที่มีผลทางกฎหมายทนายธนาเริ่มอ่านเนื้อหา ในจดหมายนั้นด้วยเสียงดังฟังชัดให้แขกทุกคนได้ยิน ดังนั้นจึงขอเรียกร้องให้ท่านคืนเงินค่าดาวบ้านจำนวนห้าล้านบาท ค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่ผ่านมาหนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทและค่าเสียหายจากการกระทำทารุณกรรมต่อคุณสุรีเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้นแปดล้านบาทโดยเร็วที่สุดทั้งงานเลี้ยงเงียบกริบราวกับป่าช้าแต่การประจานของทนายธนายังไม่จบเพียงเท่านั้นชายที่ยืนอยู่ข้างๆหยิบแผงภาพขนาดใหญ่ออกมาจากกระเป๋าเอกสารบนนั้นคือภาพขยายของฉันที่กำลังถูกบังคับให้ก้มกราบในห้องนั่งเล่นภาพที่น่าอดสูนั้นนี่มันอะไรกันเจ้านายขอ องค์เกรียงไกรอุทานออกมาอย่างตกตะลึงจากนั้น ทนายธนาก็สวิตช์ลำโพงขนาดเล็ก น่ารำคาญจริงขี้เหนียวชะมัดน่าจะตายตายไปซังเสียงหยาบคายของซันดังก้องไปทั่วห้องนั่งเล่นเกรียงไกรยืนตัวแข็งทื่อด้วยใบหน้าที่ซีดขาวส่วนมินตราก็ทรุดตัวลงกับพื้นก้มหน้าร้องไห้ต่อหน้าโสภิตา เมื่อนักแสดงทุกคนพร้อมหน้าและหลักฐานทั้งหมดถูกเปิดเผยภายใต้แสงไฟในตอนนั้นเองฉันก็ค่อยๆถอดผ้ากันเปื้อนออกแล้วเดินออกมาอยู่หน้าแขกเหรื่อทุกคนและก้มศีรษะลงอย่างนอบน้อมทุกท่านคะวันนี้ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่มาเพื่อลูกชายของดิฉันค่ะเมื่อฉันเงยหน้าขึ้นทุกสายตาในที่นั้นจับจ้องมาที่ฉันฉันเหลือบมองเกรียงไกรและมินตราที่กำลังตัวสั่นเทาแล้วประกาศอย่างชัดเจนแต่ว่า ดิฉันได้รับของขวัญแสดงความยินดีมากเกินพอแล้วขอตัวกลับก่อนนะคะฉันพูดเพียงเท่านั้นแล้วเดินออกจากบ้านหลังนั้นไปอย่างสง่างามพร้อมกับสมศรีและทนายธนาทิ้ง ให้แขกเหรื่อยืนตะลึงงันอยู่เบื้องหลัง คืนนั้นโทรศัพท์มือถือของฉันดังไม่หยุดราวกับพายุมีสาย ที่ไม่ได้รับและข้อความจากเกรียงไกรหลายสิบครั้งตอนแรกเป็นข้อความที่ปนเปไปด้วยความโกรธว่าแค่ล้อเล่นหน้ากลับมาได้แล้ว แต่ไม่นานก็เปลี่ยนเป็นคำอ้อนวอนที่น่าสมเพชว่า เราผิดไปแล้วพวกเราผิดเองทั้งหมดได้โปรดเธอกลับมาเถอะนะจากมินตราก็มีข้อความโกหกที่เห็นได้ชัดว่าฉันสำนึกผิดอย่างสุดซึ้งแล้วข้างส่งมาแต่ใจของฉันไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อยฉันเพิกเฉยต่อการติดต่อทั้งหมดและมอบหมายทุกอย่างให้ทนายธนาจัดการ แน่นอนว่าเกรียงไกรและครอบครัวไม่สามารถหาเงินแปดล้านบาทมาจ่ายได้ ในทันทีเรื่องจึงไปถึงชั้นศาลและจบลงอย่างรวดเร็วจนน่าประหลาดใจคำตัดสินคือศาลยอมรับคำร้องของเราทั้งหมดศาลสั่งให้เกรียงไกรและครอบครัวจ่ายเงินแปดล้านบาทให้ฉันนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาความรุ่งโรจน์ของครอบครัวลูกชายก็พังทลายลงอย่างรวดเร็ว อย่างแรกที่เกรียงไกรต้องเผชิญคือการลงโทษทางสังคมเรื่องราวในงานเลี้ยงวันนั้นแพร่กระจายไปทั่วบริษัท ในเวลาอันรวดเร็วได้ยินว่า เขาทารุณกรรมแม่ตัวเองจนโดนฟ้องเรียกค่าเสียหายเลยนะข่าวลือเช่นนั้นแพร่สะพัดออกไปเขาไม่เพียงแต่จะไม่ได้เลื่อนตำแหน่งแต่ยังถูกย้ายไปยังแผนกที่ไม่สำคัญอีกด้วย และเงินช่วยเหลือเดือนละ เก้าหมื่นห้าพัน บาทจากฉันก็ถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิงเมื่อเงินเดือนลดลงรายได้ของเกรียงไกรเพียงอย่างเดียวจึงไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตสิ่งแรกที่ส่งเสียงกรีดร้องคือค่าผ่อนบ้านเดือนละ สี่หมื่น บาทการชำระเงินล่าช้าในทันทีและจดหมายทวงหนี้สีแดงจากธนาคารก็ถูกส่งมาที่ตู้ไปรษณีย์ทุกวันค่าเทอมโรงเรียนเอกชนของสันก็ไม่ต้องพูดถึงเขาจำต้องย้ายไปเรียนโรงเรียนรัฐบาลที่ระดับต่ำกว่าเดิมมากอย่างไม่เต็มใจสำหรับเขาที่เต็มไปด้วยความทะนงตนและความหยิ่งผยองนั่นคงเป็นความอัปยศสูงที่ยากจะทนทานนอ แน่นอนว่าชีวิตที่หรูหราของมินตราก็ต้องสิ้นสุดลงเช่นกันการไปสปาสัปดาห์ละสองครั้งหรือการสะสมของแบรนด์เนมก็กลายเป็นเพียงความฝันเธอจำต้องขายกระเป๋าแบรนด์เนมและเครื่องประดับที่เคยซื้อสะสมมาในราคาถูกๆแต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเช่นนั้นจะช่วยอะไรได้ค่าผ่อนบ้านยังคงค้างชำระและในที่สุดบ้านใหม่หลังนั้นก็ถูกยึดและถูกนำไปขายทอดตลาดอย่างไม่ปราณี ได้ยินมาว่าที่พักพิงต่อไปของครอบครัวลูกชายคืออพาร์ตเมนต์ไม้เก่าอายุ สี่สิบ ปีที่อยู่ห่างไกลจากสถานีรถไฟห้องชั้นสองที่อับชื้นและไม่มีแดดส่องถึงวันเวลาที่เคยสดใสรุ่งโรจน์นั้นราวกับเป็นเพียงภาพลวงตาความสัมพันธ์ของเกรียงไกรและมินตราก็เลวร้ายลงอย่างคาดเดาได้พวกเขาต่างโทษกันไปมาและในบ้านก็มีแต่เสียงทะเลาะด่าทอกันทุกวันฉันเพียงแต่นั่งฟังรายงานเรื่องราวความตกต่ำของพวกเขาจากทนายทนายอย่างเงียบๆมันคือผลกรรมที่สะสมอย่างยิ่งต่อสิ่งที่พวกเขาพรากไปจากฉันและสิ่งที่พวกเขาทำกับฉันกรรมตามสนอง คำคำนี้สรุปทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบในใจของฉันไม่มีความสงสารแม้แต่น้อยมีเพียงความรู้สึกสงบที่ว่าทุกอย่างได้จบลงแล้วเท่านั้น เวลาผ่านไปหนึ่งปีครึ่งแล้วตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในแมนชั่นสำหรับผู้สูงอายุที่สร้างขึ้นใหม่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าห้องพักไม่ได้กว้างขวางนักแต่หน้าต่างที่หันไปทางทิศใต้ก็รับแสงแดดที่สดใสเข้ามาเต็มที่ทำให้จิตใจของฉันสงบสุขฉันตื่นนอนในเวลาที่ต้องการอย่างช้าๆไม่ต้องรีบร้อนตื่นตอนตีห้าเพื่อทำข้าวกล่องให้พวกเกรียงไกรอีกต่อไปแล้วการจิบกาแฟที่เพิ่งชงใหม่พลางชมมะเขือเทศที่ปลูกไว้ในสวนผักเล็กๆที่ระเบียงคือความสุขเล็กๆน้อยๆของฉันในตอนนี้ วันนี้เพื่อนๆสมัยทำงานธนาคารจะมาเยี่ยมฉัน ที่ห้องแน่นอนว่าสมศรีก็มาด้วย คุณสุรีสีหน้าดูดีขึ้นผิดหูผิดตาเลยนะตอนนั้นน่ามองแทบไม่ได้เลย สมศรีพูดพลางหัวเราะขณะที่จ้องมองใบหน้าของฉันอย่างพินิจพิจารณาเพื่อนอีกคนพยักหน้าเห็นด้วยจริงด้วยนะตัดขาดจากครอบครัวเฮงซวยแบบนั้นน่าถูกต้องที่สุดแล้วการตัดสินใจของคุณไม่ได้ผิดเลยแม้แต่น้อย ฉันยิ้มตอบอย่างสงบ ขอบคุณนะพอทุกคนพูดแบบนี้แล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยสมศรีบีบมือฉันแน่นแน่นอนอยู่แล้วต่อไปนี้มีพวกเราอยู่ข้างๆนะจะไม่ยอมให้เหงาอีกแล้ว ในห้องอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของชาร้อนและเสียงหัวเราะที่สดใสของเราฉันไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว วันก่อนฉันได้รับจดหมายฉบับหนึ่งจากซันไม่รู้ว่าเขาไปสืบที่อยู่ใหม่ของฉันมาได้อย่างไรเนื้อหาในจดหมายที่เขียนด้วยลายมือสั่นเทาคือคำขอโทษที่สายเกินไปและในตอนท้ายเขียนไว้ว่าแค่อีกครั้งเดียวก็ได้ผมอยากเจอยากครับฉันอ่านจดหมายนั้นจนจบอย่างเงียบๆแล้วฉีกมันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโดยไม่คิดอะไรเลยจะยกโทษให้หรือไม่ยกโทษให้มันไม่ใช่ประเด็นนั้นอีกต่อไปแล้วคนเหล่านั้นกลายเป็นเพียงคนจากอีกโลกหนึ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตของฉันอีกต่อไปเพียงเท่านั้นเอง เมื่อเพื่อนๆกลับไปแล้วในช่วงพลบค่ำที่ความเงียบกลับคืนสู่ห้องฉันออกไปยืนที่ระเบียงคนเดียวมองท้องฟ้าที่ย้อมไปด้วยสีแดงในมือมีถ้วยกาแฟอุ่นๆและกรอบรูปเล็กๆในนั้นคือภาพของวีระสามีของฉันในวัยหนุ่มที่กำลังยิ้มอย่างเขินอายฉันพูดกับรูปนั้นเบาๆพี่คะได้ยินไหมคะฉันยังมีเพื่อนดีๆแบบนี้อยู่ข้างๆนะคะแล้วฉันก็เงยหน้ามองท้องฟ้าและพูดต่ออย่างช้าๆฉัน ที่เคยถูกบังคับให้ก้มกราบตอนนี้กลับมายืนยิ้มได้อีกครั้งแล้วนะคะฉันได้ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์กลับคืนมาด้วยกำลังของตัวเองแล้ว ค่าสายลมที่ พัดผ่านลูบไล้แก้มของฉันอย่างอ่อนโยนราวกับสามีบนสวรรค์กำลังชื่นชมว่า ทำได้ดีมากแล้วนะ จากนั้นฉันก็กลับไปเป็นอาสาสมัครเล่านิทานที่ห้องสมุดซึ่งเคยหยุดไปคุณครูสุรีพวกเรารออยู่นะคะรอยยิ้มที่บริสุทธิ์และเสียงให้กำลังใจของเด็กๆช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นอันอบอุ่นให้กับหัวใจที่แห้งผากของฉันชีวิตใหม่ ที่เริ่มต้นในวัยเจ็ดสิบสองปีมันไม่ใช่จุดจบแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ฉันจะใช้ชีวิตในแต่ละวันต่อจากนี้อย่างมีค่าและเป็นตัวของตัวเองฉันตั้งปณิธานในใจเช่นนั้นแล้วค่อยๆละเลียดรสชาติกาแฟยามเย็นรสชาติของมันอร่อยที่สุดในชีวิตเท่าที่ฉันเคยได้ลิ้มลองมาเลยทีเดียว